สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ MotorMind ช่องที่เจาะลึกโลกยานยนต์แบบไม่เหมือนใคร หากคุณรักรถชอบเทคโนโลยีและอยากรู้ว่ารถรุ่นใหม่คุ้มค่าจริงหรือเป็นแค่ภาพลวงตา คุณมาถูกที่แล้วและวันนี้เรามีหนึ่งในรถที่กำลังถูกพูดถึงมากที่สุดในกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็ก ดีไซน์น่ารักคล้ายรถยุโรปแต่ราคาเป็นมิตรแบบจีนสไตล์การมาถึงของมันทำให้ตลาดรถไฟฟ้าเมืองไทยต้องสั่นสะเทือน หลายคนอาจเคยเห็นรูปร่างของมันผ่านโซเชียล ด้วยดีไซน์แบบ Compact Hatchback ขนาดเล็กแต่ดูพรีเมียมมุมโค้งด้านหน้าไฟทรงกลมเส้นสายเรียบหรูเหมือนรถแบรนด์ยุโรป ราคาเหมาะกับคนเมืองที่ต้องการรถไฟฟ้าไว้ขับประหยัดประหยัดแต่ยังต้องการความรู้สึกมีสไตล์ ไม่ใช่รถ อี วี ที่ดูใช้งานอย่างเดียวโดยไม่คำนึงถึงการออกแบบ เมื่อมองจากด้านข้างสิ่งที่สังเกตได้ชัดคือเส้นหลังคาที่เป็นสีดำตัดกับสีตัวถัง ทำให้รถดูทันสมัยมากขึ้นแม้จะเป็นรถไซส์เล็กแต่กลับให้ feel ลักษณะรถพรีเมียมทรงมินิมอล ตัวล้อมีลวดลายแบบเจาะเหลี่ยมสไตล์รถเมืองยุโรป บ่งบอกเลยว่าแบรนด์ตั้งใจทำตลาดสายแฟชั่นและไลฟ์สไตล์ ไม่ใช่แค่รถที่ซื้อเพราะราคาถูกแต่ยังซื้อเพราะมันดูดี เมื่อพูดถึงรถไฟฟ้าขนาดนี้หลายคนอาจสงสัยว่าแล้วสมรรถนะเป็นอย่างไร ขับดีไหมพอไหมกับการใช้งานจริงในเมืองข้อมูลที่ได้คือแบตเตอรี่มีให้เลือกหลายเวอร์ชัน ระยะทางวิ่งต่อการชาร์จหนึ่งครั้งอาจอยู่ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี หรือ ดับเบิลยู แอล ที พี ของบางตลาด ซึ่งเพียงพอสำหรับการใช้งานประจำวัน การเดินทางในเมืองหรือแม้แต่ขับออกต่างจังหวัดระยะกลาง ก็ยังถือว่าทำได้สบายๆ แรงม้าอาจไม่ได้มากเหมือนรถสปอร์ต แต่สำหรับรถประเภทนี้สิ่งสำคัญคือแรงบิดทันทีที่เหยียบคันเร่งซึ่งเป็นจุดเด่นของรถ อี วี ทุกคันแรงม้าราว ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ แรงม้าอาจดูธรรมดาแต่เมื่อรวมกับน้ำหนักตัวรถที่ไม่เยอะทำให้การเร่งแซงในเมืองคล่องตัวกว่ารถน้ำมันเครื่องเล็กๆหลายรุ่นเหมาะกับการใช้งานจริงของยุคที่รถติดทุกวันในเมืองใหญ่ พอเปิดประตูเข้าไปด้านในนี่คือจุดที่หลายคนต้องยกนิ้วให้ เพราะดีไซน์ภายในดูเรียบง่ายแต่มีความพรีเมียม วัสดุห่อลายจุดให้ความรู้สึกคล้ายรถยุโรป จอควบคุมเป็นแบบทัชสกรีนขนาดใหญ่รองรับระบบเชื่อมต่อมือถือและมีระบบผู้ช่วยขับขี่บางส่วนที่ทำให้ชีวิตบนท้องถนนสะดวกขึ้น เบาะนั่งให้ feel สบายไม่แข็งจนเกินไป และด้วยการออกแบบพื้นที่ห้องโดยสารแบบ อี วี ทำให้พื้นที่ขาของผู้โดยสารด้านหลังไม่อึดอัดเท่ารถน้ำมันที่มีแพลตฟอร์มคล้ายกัน ระบบความปลอดภัยเป็นหนึ่งในสิ่งที่รถ อี วี ยุคใหม่ให้ความสำคัญมากขึ้นไม่ว่าจะเป็น เอ บี เอส อี เอส ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันเซ็นเซอร์จอดรถและกล้องมองรอบคันบางรุ่นซึ่งนั่นทำให้รถประเภทนี้เหมาะกับผู้ใช้หน้าใหม่ คนที่เพิ่งซื้อรถคันแรกหรือคนที่ต้องการความปลอดภัยและความสบายใจระหว่างขับ อีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนสนใจคือค่าใช้จ่ายในการใช้งานจริง หากชาร์จที่บ้านด้วยไฟฟ้าปกติการขับรถ อี วี จะถูกกว่ารถน้ำมันอย่างชัดเจนโดยเฉพาะช่วงที่น้ำมันราคาเพิ่มขึ้นทุกปี ค่าไฟต่อ หนึ่ง กิโลเมตรถูกกว่าค่าน้ำมันเกือบ สามถึงสี่ เท่า ส่วนค่า maintenance แทบไม่มีเพราะไม่มีเครื่องยนต์ซับซ้อนไม่มีน้ำมันเครื่องไม่มีระบบเกียร์แบบเดิมลดค่าใช้จ่ายระยะยาวได้มหาศาล การชาร์จก็เป็นอีกจุดที่หลายคนกังวล แต่ปัจจุบันสถานีชาร์จในไทยเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง ทั้งของเอกชนและรัฐหากคุณมีที่สำหรับชาร์จที่บ้านหรือคอนโด รถแบบนี้สามารถชาร์จตอนคุณหลับ ตื่นขึ้นมาก็พร้อมใช้งานไม่ต้องแวะปั๊มบ่อยเหมือนเดิมแต่ถ้าคุณไม่มีที่ชาร์จส่วนตัว ระบบ fast charge ก็ช่วยให้ทริปของคุณสะดวกขึ้นมาก แล้วคำถามสำคัญคือรถคันนี้เหมาะกับใคร ถ้าคุณเป็นคนที่ต้องการรถเพื่อขับในเมือง ไม่ได้ต้องการความแรงสุดขั้วแต่ต้องการความสบายประหยัดและภาพลักษณ์ที่ดูดีทันสมัยรถแบบนี้คือคำตอบ หรือถ้าคุณเป็นคนที่อยากเปลี่ยนจากรถน้ำมันมาเป็น อี วี นี่อาจเป็นรุ่นเริ่มต้นที่ดีมาก เพราะราคาไม่ได้สูงเกินไปเท่ารถไฟฟ้าคลาสพรีเมียม แต่ยังให้เทคโนโลยีและความสะดวกที่เกินมาตรฐาน สุดท้ายแล้วรถคันนี้อาจไม่ได้เหมาะกับทุกคน คนที่ต้องการขับไกลเป็นประจำหรือชอบความแรงอาจรู้สึกว่ามันยังไม่ตอบโจทย์ แต่สำหรับคนเมืองคนทำงานคนชอบเทคโนโลยีและสายมินิมอลที่รักความเรียบง่ายแต่ดูดี รถแบบนี้กำลังกลายเป็นเทรนด์ที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ ก่อนจะจบคลิปนี้หากคุณชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับรถไฟฟ้า เทคโนโลยียานยนต์และรีวิวแบบใช้งานจริงอย่าลืมกดติดตาม MotorMind เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ที่กำลังจะมา ขอบคุณที่รับชมและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ขีดขีดขีด สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ MotorMind ช่องที่เจาะลึกโลกยานยนต์แบบไม่เหมือนใคร หากคุณรักรถชอบเทคโนโลยีและอยากรู้ว่ารถรุ่นใหม่คุ้มค่าจริงหรือเป็นแค่ภาพลวงตา คุณมาถูกที่แล้วและวันนี้เรามีหนึ่งในรถที่กำลังถูกพูดถึงมากที่สุดในกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็ก ดีไซน์น่ารักคล้ายรถยุโรปแต่ราคาเป็นมิตรแบบจีนสไตล์การมาถึงของมันทำให้ตลาดรถไฟฟ้าเมืองไทยต้องสั่นสะเทือน หลายคนอาจเคยเห็นรูปร่างของมันผ่านโซเชียล ด้วยดีไซน์แบบ compact hatchback ขนาดเล็กแต่ดูพรีเมียมมุมโค้งด้านหน้าไฟทรงกลมเส้นสายเรียบหรูเหมือนรถแบรนด์ยุโรป ราคาเหมาะกับคนเมืองที่ต้องการรถไฟฟ้าไว้ขับประหยัดประหยัดแต่ยังต้องการความรู้สึกมีสไตล์ ไม่ใช่รถ อี วี ที่ดูใช้งานอย่างเดียวโดยไม่คำนึงถึงการออกแบบ เมื่อมองจากด้านข้างสิ่งที่สังเกตได้ชัดคือเส้นหลังคาที่เป็นสีดำตัดกับสีตัวถัง ทำให้รถดูทันสมัยมากขึ้นแม้จะเป็นรถไซส์เล็กแต่กลับให้ feel ลักษณะรถพรีเมียมทรงมินิมอล ตัวล้อมีลวดลายแบบเจาะเหลี่ยมสไตล์รถเมืองยุโรป บ่งบอกเลยว่าแบรนด์ตั้งใจทำตลาดสายแฟชั่นและไลฟ์สไตล์ ไม่ใช่แค่รถที่ซื้อเพราะราคาถูกแต่ยังซื้อเพราะมันดูดี เมื่อพูดถึงรถไฟฟ้าขนาดนี้หลายคนอาจสงสัยว่าแล้วสมรรถนะเป็นอย่างไร ขับดีไหมพอไหมกับการใช้งานจริงในเมืองข้อมูลที่ได้คือแบตเตอรี่มีให้เลือกหลายเวอร์ชัน ระยะทางวิ่งต่อการชาร์จหนึ่งครั้งอาจอยู่ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี หรือ ดับเบิลยู แอล ที พี ของบางตลาด ซึ่งเพียงพอสำหรับการใช้งานประจำวัน การเดินทางในเมืองหรือแม้แต่ขับออกต่างจังหวัดระยะกลาง ก็ยังถือว่าทำได้สบายๆ แรงม้าอาจไม่ได้มากเหมือนรถสปอร์ต แต่สำหรับรถประเภทนี้สิ่งสำคัญคือแรงบิดทันทีที่เหยียบคันเร่งซึ่งเป็นจุดเด่นของรถ อี วี ทุกคันแรงม้าราว ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ แรงม้าอาจดูธรรมดาแต่เมื่อรวมกับน้ำหนักตัวรถที่ไม่เยอะ ทำให้การเร่งแซงในเมืองคล่องตัวกว่ารถน้ำมันเครื่องเล็กๆหลายรุ่นเหมาะกับการใช้งานจริงของยุค